สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม อายนั่นเอง วันนี้เราจะมาทำอะไร เปลี่ยนบรรยากาศมาหนีผีกันหน่อยนะทุกคน ก็จะมาบอกเทคนิคสำหรับมือใหม่นะทุกคน เล่นยังไงให้มันผ่านบทที่1แล้วก็ไม่โดนผีกัดคอตายไปก่อนนะทุกคน พร้อมแล้วเราไปดูกันในเกมเลย เกิดมาเราก็จะมาอยู่ในห้องนี้กันเลยนะทุกคน อันดับแรกเลยคือเราต้องไปหาถุงให้ครบ20ถุงนะทุกคน ได้มา1ถุง ถุงนี้ ในตู้มีไหมได้มาอีกถุงหนึ่ง ก็ มันก็จะให้เราเกิดชั้นนี้เป็นชั้นที่2นะทุกคน ทั้งหมดเนี่ยมันจะมี3ชั้นนะทุกคน ก็คือชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน ข้างบนนะทุกคน ก็คือ3ชั้นนั่นเอง เก็บถุงเสร็จแล้วให้เราไปห้องต่อไปเลยนะทุกคน โอเค ข้างหน้ามีอายนะทุกคน เก็บอายเข้าห้องเลยทุกคน รีบเข้าห้องเลยนะ ตอนนี้ผีมันยังไม่มาให้เรารีบหาถุงให้ได้เยอะที่สุดเลย ห้องนี้ไม่มีอายว่ะ ไป เก็บเสร็จแล้วเรารีบออกจากห้องเลยนะทุกคน เดี๋ยวผีมันจะมาก่อน เข้าห้องเลย จากที่เล่นแล้วก็สังเกตนะทุกคน คือ เข้ามา3ห้องแล้วเนี่ย มันยังไม่มานะผีอ่ะ มันจะมาคือห้องถัดไปนะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครเล่นเนี่ยให้รีบมาหาของแล้วก็รีบออกไปจากที่นี่ให้ด่วนๆเลยนะทุกคน โอ้โห ไม่มีเลยว่ะ 3ตู้ไม่มีถุงเลยทุกคน อายก็ไม่มีไปออกไปเลย โอเค เข้ามาหลบในห้องนี้ก่อนนะทุกคน อ๋อ เจอถุงเงิน เจอไอด้วยว่ะ เก็บ โอเค ได้ไอมา2อันแล้ว มายัง ไปห้องต่อไปเลย โอ้ เก็บไอนะทุกคน อย่าลืมเก็บไอนะ จำเป็นมาก ไอห้องนี้เป็นห้องที่เวลาเราเก็บถุงเงินได้ครบ20ถุงให้เรามาหนีห้องนี้นะทุกคน ก็คือชั้น2นั่นเองนะ จำไว้ดีๆ โอเค ห้องนี้แหละทุกคน คือเราเล่นมานะ คือถ้าเราเข้ามาถึงห้องนี้นะ ผีแม่งจะชอบมานะทุกคน เพราะฉะนั้นให้เรารีบ หาถุงนะทุกคน เก็บถุง ให้ได้เสร็จ เร็วๆนะทุกคน แล้วเราก็ ต้องยืนรอนะทุกคน รอฟังเสียงมันว่ามันมาหรือยัง โอ้โห มาแล้วทุกคน มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห ทั้งเสียงเลย ทั้งเสียง ทั้งไฟพิบแพบพิบแพบ นี่คืออาการของผีที่มันมานะทุกคน เราก็จะยืนรอจนกว่าเสียงมันจะเงียบนะทุกคน ให้มันแน่ใจก่อนว่ามันอะไปจากชั้นนี้แล้วนะทุกคน พอเสียงมันเงียบแล้วเนี่ย เราถึงจะใช้อายนะทุกคน ก็คือให้ผีมันไปก่อนแล้วเราค่อยใช้อายดูนะทุกคนว่ามันอยู่ชั้นไหน อันนี้มันจะอยู่ชั้นล่างปะวะ อยู่ชั้นล่างปะวะทุกคน ไปออกไปก่อน โอเค มันอยู่ชั้นล่างให้เราวิ่งข้างบนนะทุกคน ให้เรารีบขึ้นข้างบน อ้าว มันเตือนว่ะทุกคน มันขึ้น มันอยู่ข้างบนนี่มาเดี๋ยวเราต้องรีบไปหาห้องหลบก่อน ห้องที่เราจะหลบได้ก็ต้องเป็นห้องไม้นะทุกคน ถ้าเป็นห้องกรงเหล็กๆเราเข้าไม่ได้นะทุกคน อยู่ไหนวะ โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว เข้าห้องเลยทุกคน โอ้ เก็บไอก่อน โอเค เข้าห้อง เข้าห้อง พยายามหาประตูไม้ไว้หลบนะทุกคน โอ้ ข้างบนมีถุงว่ะ เพราะว่า เราจะได้เปรียบไง เวลาผีมันมา เราก็จะได้แบบว่ามีที่ให้เราหลบเลยอย่างเงี้ยทุกคน ไปดูดิ มันไปยัง โอเคเสียงเงียบๆแบบนี้น่าจะไม่อยู่ชั้นนี้นะทุกคนเดี๋ยวให้เราออกไป หาถุงก่อนทุกคนก็คือถ้ามันมาเราก็จะวิ่งเข้าห้องเลยไงทุกคนอันนี้เราทำได้นะทุกคน มาเปิดตู้มีไหมอ๋อได้มาอยู่11แล้วทุกคน โอเคเข้าห้องนี้สิห้องนี้มีอะไร ห้องนี้เป็นห้องอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน มีถุง2ถุงเก็บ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  มาแล้วทุกคนจำได้แล้วไอประตูเนี้ยมันต้องใช้เลื่อยนะทุกคนมันคือห้องวาร์ปนั่นเองนะทุกคน ถ้าเรามีเลื่อยเราสามารถเข้าห้องนี้แล้วมันก็จะพาเราวาร์ปไป ตรงชั้น2ได้นะทุกคน เหมือนเสียงมันมาว่ะทุกคนเสียงผีมันขึ้นมามันอยู่ชั้นเดียวกันกับเรา มันน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่นี่แหละเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน เราดูไอก่อนนะทุกคน เฮ้ยมันอยู่ชั้น1ป่ะวะเอ้ยชั้น2ชั้น2ทุกคนไอ้บันไดนี้มันอยู่ชั้น2ไปไปไปทุกคน ไปหาห้องต่อไป โอ้ยทันไหมวะมันโอ้โหตัวละครเราเดินโคตรช้าเลยเหมือนจะไม่ทันนะทุกคนมันจะขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวขอไปหลบก่อน หลบก่อนนะทุกคนหลบก่อนหลบก่อน โอเค เสียงมันขึ้นมาพอดีเลยทุกคนเราจะได้เปรียบหรือเราจะไม่ตายก็แบบนี้นะทุกคน เพราะฉะนั้นจำประตูไม้ดีๆนะทุกคนเอาไว้หลบ โอเคเสียงมันเงียบไปแล้วอ่ะเดี๋ยวขอดูอายก่อนนะ เฮ้ยมันขึ้นบันไดมาชั้นเดียวกันกับเราเนี่ยว่ะ มันยังอยู่ชั้น2อยู่เลยว่ะทุกคนขอดูอีกทีนึงดิ โอเคทุกคนมันอยู่ชั้น2ทุกคนไปเรารีบเห็นเลย เหมือนมันจะลอยขึ้นมาข้างบนนะ ถ้ามันไม่เห็นใครมันจะลอยขึ้นมาแน่นอนเลยเดี๋ยวเราหาห้องดิโอ้ยมีห้องไหมวะนี่ก็เดินช้ามากเลยนี่บันไดมันจะขึ้นมาแล้วแน่เลยว่ะ โอ้ยมีห้องไหมมีห้องไหมโอเคมีห้องมีห้องมีห้องเข้าห้องเลยเข้าห้องเข้าห้อง โอ้ย มีอะไรไหมในห้องนี้ มีถุงในโถส้วมด้วยทุกคน มีอายไหมโอ้ยอายเราเหลือ1ว่ะ ไปห้องต่อไปเลยทุกคนตอนนี้มันกำลังเงียบอยู่ เข้าห้องเลยเข้าห้องเลย โอเคหาถุงเลยทุกคน โอ้ยอายเหลือ1ว่ะโอเคได้มาอีก1ดวงเป็น2ดวง2ดวงก็ยังดีป่ะตอนนี้เราได้16ถุงแล้วทุกคน ไปหาต่อรีบหาเลยเพราะว่าตอนนี้มันเงียบมันน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่นี่แหละ นั่นไงมาแล้ว มันมาแล้วทุกคน มาอย่างไวเลย ไม่เป็นไร ให้มันไปก่อนแล้วค่อยออกห้อง โอเคไปห้องต่อไปเลยทุกคน มันน่าจะไปแล้วแหละ เข้าห้องต่อไปได้เลย เงียบๆแบบนี้ให้เรารีบหาถุงเลยทุกคน โอ้ยในห้องนี้ไม่มีอายเลยว่ะ ตายละ โอเคเราได้เลื่อยมาทุกคนแหลมเลย โอ้โหเพลงก็เล่นเองอีก เพลงมันมาแล้วทุกคนโอ้ยเสียงอุ้ยน่ากลัวว่ะ อุ้ย ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะเราก็แค่หลบอยู่ในห้องก่อนแล้วก็ให้เสียงมันเงียบให้ผีมันไปก่อนแล้วเราค่อยออกไป โอเค ตรงนี้หาของได้นะทุกคน เพราะมันอยู่ใกล้กับประตูไม้นั่นเอง ถ้าสมมติว่าผีมันมาแล้วก็วิ่งแจ้นเข้าห้องเลยทุกคน อันนี้ปลอดภัยทำได้ทำได้ โอเค ได้ถุงมา18ถุงแล้วทุกคน วู้เหลืออีก2ถุงทุกคน มาปะวะ มีไหม มีไอให้ไหมวะ โอ้ยมีไอมีไอเก็บไอเก็บไอ โอเค กลับไปที่ห้องไม้ก่อนทุกคน เราออกมานานแล้ว มันน่าจะลอยขึ้นมาแล้วแหละ เราไปตั้งหลักก่อนเพื่อที่จะดูไอนะทุกคน โอเค มันอยู่ชั้นล่างมาทุกคน ไปแล้ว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  เรารีบต้องรีบเดินแล้ว เพราะว่าตัวเรามันเดินช้านะทุกคน หาห้องหาห้อง เข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อน ขอดูอีกหน่อยนะทุกคน เฮ้ยมันเหมือนจะขึ้นมาเลยว่ะ ขึ้นหรือลงวะน่ะ เอาไงดีวะ ไปเลยทุกคน มันน่าจะลอยองค์ลงองค์ลงอยู่ข้างล่างนั่นแหละ โอ้ยไม่มีห้องเลยว่ะ ไม่มีห้องไม้แหละตายแล้ว ห้องอย่างนี้เข้าไม่ได้นะทุกคน สวยแล้วไหมล่ะ เราคิดว่ามันน่าจะขึ้นมาแล้วว่ะ ทางไหนดีวะ ขอดูทางนี้ดิ ขึ้นมาแล้วแน่ๆเลยว่ะ เราเดินมาไกลแล้วเนี่ยทุกคน ทางนี้บันไดว่ะ โอ้แม่เจ้า มาแล้ว มันมาแล้ว เดี๋ยว หาห้องหลบก่อน หาห้องหลบก่อนทุกคน โอ้ย สยองว่ะ ห้องอยู่ไหน โอ้ยห้องไม้ห้องไม้ เข้ามาเลย เข้ามาเลย โอ้ย เจอแล้วทุกคน เป็นห้องวาร์ปพอดีนะทุกคน โอ้ย ไม่ต้องลงต้องรอมันแล้ว เราจะใช้เลื่อยตัดแล้วก็เข้าไปวาร์ปไปห้องเลยนะทุกคน โอ้ย โคตรกลัวเลย ปิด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  โอเค ไปข้างบนมันจะเป็นที่ให้วาร์ปไปนะทุกคน มันจะพาเราวาร์ปไปชั้น2นะทุกคน ถ้าเราจำไม่ผิด โอ้โห มาพร้อมกันกับผีเลยว่ะอุ้ย อายก็เหลือแค่อันเดียวแล้วทุกคน สวยแล้ว แต่ถุงเราได้19แล้วแหละ เดี๋ยวคราวนี้เราจะลงข้างล่างนะทุกคน เดี๋ยวให้ผีมันไปก่อน เงียบแล้วว่ะทุกคน มันน่าจะไปแล้วแหละ ไหนขอดูไอก่อนดิ เพื่อความชัวร์โอ้ยมันอยู่ชั้น3ทุกคน เพ่นเลยเร็ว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  โอ้ย เหลือแค่อันเดียวทุกคน เหลือแค่อันเดียวเราก็รอดแล้ว หาถุงอีกอันนึง ถ้ามีไอก็ดีนะ เพราะว่าไอเราหมด โอเค เจอทั้งถุงเจอทั้งไอเลยทุกคน เก็บเก็บเก็บ โอเคทุกคน เราได้ครบแล้ว เดี๋ยวเราไปหาที่หลบก่อนนะ โอ้ย มีไออีกอันนึง เก็บเลย เราจำได้ว่ามันมีห้องหลบอยู่แถวๆนี้นะทุกคน โอ้ย มันน่าจะลงมาแล้วแหละ ตอนนี้ โอเค เก็บไอ เก็บไอ ไปเร็วไปเร็ว ไปต่อเลย ห้องหลบมันอยู่ไหนวะ เราจำได้อยู่แถวๆนี้แหละทุกคน มันจะเป็นห้องเหล็กอะ ประตูเหล็กเขียวๆนี่แหละ โอเค เจอแล้วเจอแล้ว เข้ามาหลบก่อน โอ้ย โอ้ย ทุกคน เข้าปุ๊บมันก็มาปั๊บเลยทุกคน เสียงสั่นไปหมดเลย เดี๋ยวเราจะรอให้มันไปก่อนนะทุกคน แล้วเราค่อยวิ่งแจ้นขึ้นข้างบนนะทุกคน ไปเร็วไปเร็ว ขอดูไอหน่อยนะทุกคน เฮ้ยมันอยู่ชั้น3ทุกคน วิ่งเลยวิ่งเลยไปเร็ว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 มันอยู่ชั้น3ทุกคน ขึ้นบันไดเลยขึ้นบันไดเลยหาทางออกเลยทุกคนไปทางประตูออกเลยนะ มันน่าจะยังมาไม่ทันหรอกทุกคนเร็ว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 ออกได้เลย ว้าวโอ้ยภารกิจสำเร็จนะทุกคนโอเคจบภารกิจมันก็จะให้เหรียญเรามา20เหรียญนะทุกคนแต่ถ้าใครจะรับเหรียญเพิ่มก็กดไปดูโฆษณาแล้วก็จะได้มาทั้งหมด40เหรียญนั่นเองนะทุกคนโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับมือใหม่นะทุกคนดูจบก็น่าจะผ่านกันแล้วแหละโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ